อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่ได้จุดเตาไปแล้วนะครับ วันนี้ก็นะครับมีนวัตกรรม DIY นะครับใหม่นะครับอ่าก็คือตรงนี้นี่เองนะครับ สีโจตันนะครับ สีโจตันตรงนี้ผมได้ใส่อ่าเป็นน้ำมันพืชเก่านะครับอ่าลงไปตรงนี้แล้วก็มีสายนะครับหยดอ่าลงมาบริเวณปล่องนะครับ ท่ออ่าคลายความร้อนตรงนี้นะครับสาเหตุที่ใส่ก็คือเพื่อให้ไฟนะครับที่อยู่บริเวณใต้เตานะครับมีความร้อนแล้วก็แรงนะครับ เพิ่มความแรงของไฟขึ้นนะครับ ก็ทดสอบนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลดีหรือเปล่านะครับนี่อันนี้ก็คือลักษณะการหยดของน้ำมันนะครับนี่คิดว่าน่าจะทำให้เกิดไฟนะครับที่แรงขึ้นนะครับน้ำมันที่หยดบริเวณปากนะครับของปล่องไฟก็จะตกนะครับลงมาใส่บริเวณฟืนด้านล่างนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะทำให้ฟืนด้านล่างแรงขึ้นนะครับ แล้วก็จะลดนะครับจำนวนฟืนนะครับลงได้นิดหน่อยนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ